พวกเราอยู่ที่หาดจอมเทียน เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากอาบน้ำคลองมาอาบน้ำทะเล บรรยากาศดีเลยค่ะ
ถ้าปะการังมาให้ได้ไหม
พามาชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ที่หาดจอมเทียน
อย่ามาถ่ายค่อยเลย
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เด็กๆจาก
สองสองสอง
อาบน้ำคลองมาอาบน้ำทะเลนะคะ
พาเด็กมาเลยนะ
อาบน้ำทะเล
อ่า อ่า
บรรยากาศดีมากค่ะ ไม่มีแดด บรรยากาศกำลังครึ้มๆ
นี่ขอยืมหน่อย
เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ ตองสองเล่นอะไรลูก ทำอะไร
จะทำ
คลื่นก็แรงนะคะ คลื่นแรงมากเลย เรือกำลังออกไปหาปลาแล้วค่ะ เรือหางยาว นานมากแล้วนะคะ ไม่ได้ กับบรรยากาศแบบนี้ เรือหาปลาออกไปแล้ว ว้าว สนุกสนานกันเลย น้องสอง <laughs> เล่นทรายค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ แดดไม่แรง สนุกมากค่ะ เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะ
คนน้อยไปเล่นทะเลนู่น เล่นเตะหัวกัน เอาแล้วใครเอาหอยไปไหน หอยพี่อ่ะ เออว่ะ
ฮะ ครับ
คนราคากี่บาทอ่ะ
บอลไหน
อ่างั้นพี่คิวเอามาใส่ตรงนี้ได้
ไปถามสิลูก ถ้าอยากได้แม่ก็จะซื้อมาโยนเล่นกับพี่คิวอ่ะ
ว้าวเบาๆไม่ซื้อนะ พี่คิว
เท่าไหร่
จะไปเอาน้ำก่อน และล้างล้างล้าง
บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
ลองเอาน้ำ
ถ่ายวิวสวยๆ บรรยากาศสวยๆ ฝากเพื่อนๆ